กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย โดยนายชนาสิน สิมะดำรง รองผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ จัดแถลงข่าว The Future is Next การประกวดตราสัญลักษณ์หรือโลโก้กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เพื่อสร้างอัตลักษณ์องค์กรกีฬาสื่อสารกับประชาชนและเครือข่ายด้านการกีฬาทั้งในและต่างประเทศ โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณ ปรีชาเถาทอง ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม ดร.ศิริกุล เลากายกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแบรนด์บีอิ้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านแบรนด์ คุณสมชนะกังวานจิต นักออกแบบโลโก้ระดับโลก และคุณสยามอัตตริยะ ผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมนักออกแบบไทก้า ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้
ในเรื่องของการจัดการประกวดโลโก้ครั้งนี้นะครับ ก็เนื่องจากต้องการในเรื่องของให้ประชาชนนะครับ ได้มามีส่วนร่วมในการออกแบบตราของกองทุนนะครับ ตอนที่เริ่มเห็นปัญหาหรือว่าข้อสังเกตในเรื่องของการใช้ตราของกองทุนเนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ ก็ตราเนี่ยค่อนข้างเล็กดูผอมนะครับ ไปอยู่ที่โลโก้ไหนเนี่ยจะค่อนข้างจะเล็กไม่เห็นไม่ชัด ไม่เด่นชัด แม้กระทั่งตราเดี่ยวๆไปแสดงก็ไม่เด่นนะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยก็จะลักษณะก่อการจัดจ้างนะครับ ทั่วไปในเรื่องของเอ๊ะจะจ้างใครสถาบันไหนนักออกแบบไหน มันก็ไม่ ตอบโจทย์นะครับ ก็เลยจะจัดในเรื่องของการประกวดแบบภาพกว้างขึ้นมานะครับ ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ร่วมกันออกแบบนะครับ ในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับ รู้จักว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยมีพันธกิจอะไร มีหน้าที่อะไรทำอะไรนะครับ และประชาชน จะได้รู้จักตรงนี้ขึ้นมาว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ และอยากจะให้กองทุนเนี่ยสื่อสารออกไปในลักษณะให้ประชาชน แล้วก็ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนี่ยได้รับรู้ถึงกองทุน ได้รับรู้ถึงภารกิจของกองทุน ได้รับรู้ถึงผลลัพธ์ของกองทุน และ character ของกองทุนจะไปในลักษณะในยังไงตามพันธกิจของกองทุน ก็จึงเป็นดำริของผู้จัดการกองทุนนะครับ เสนอต่อคณะกรรมการบริหารกองทุนขึ้นมานะครับ ว่าให้มีการจัดโครงการดีๆ แบบนี้เพื่อให้ประชาชนทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ มีส่วนร่วมในการออกแบบโลโก้ครั้งนี้ครับ ตรงนี้คาดหวังว่าเมื่อได้รับโลโก้ใหม่แล้วนะครับ ก็ไม่รอช้าครับ ก็ใช้ทันทีเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับ เมื่อได้รับตราใหม่แล้วเนี่ยก็ต้องนำเข้าสู่คณะกรรมการบริหารกองทุนที่มีท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ เป็นประธานนะครับ ก็ผู้จัดการกองทุนนะครับ ดร.สุปราณี คุปตสาก็จะเป็นผู้นำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารกองทุน เพื่อพิจารณาอนุมัติใช้ตราสัญลักษณ์อันใหม่ต่อไปครับ คือในครั้งนี้เนี่ย ต้องบอกว่ากองทุนเนี่ยเกิดมาเนี่ย ตั้งแต่ปี 2542 แล้วนะครับ คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยทราบ แต่ถ้าไปดูประวัติเนี่ยก็คือตั้งแต่สมัยที่มีมติคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ แต่ที่เกิดเป็นรูปธรรมและเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดก็คือตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ พ.ศ. 2558 นะครับ ที่เกิดกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติที่มีพระราชบัญญัติเนี่ยระบุไว้ว่าให้มีกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ อยู่ในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเงินรางวัลการประกวดครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ และเป็นการนานๆทีนะครับที่จะได้ออกแบบโลโก้ แล้วออกแบบโลโก้เนี่ยไม่ใช่วงการอะไรนะครับ เป็นวงการกีฬาด้วย และเป็นตัวที่หัวใจสำคัญของการพัฒนากีฬาของประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยก็วงเงินงบประมาณเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าดูจากในตัวของเว็บไซต์ ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมนะครับในการออกแบบครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ซึ่งเงินรางวัลเนี่ยจริงรางวัลชนะเลิศเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ 200,000 บาทนะครับ และยังมีรางวัลชมเชยให้อีก 9 ท่านนะครับ ท่านละหมื่นนะครับ ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่มีความรักในกีฬาความรักในการออกแบบ หรือความรักในกีฬาของชาติเนี่ยได้ร่วมกันออกแบบตราสัญลักษณ์ใหม่ของกองทุนในครั้งนี้ครับ